กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
แบบผมไม่รู้ว่าช็อตที่ผมให้ลงใช่ไหมให้ลงปุ๊บแล้วแค่แบบแค่ถอยออกจากรถอะแล้วก็มาเล่นดึงจากบนเนินมารอปืนเลี้ยงเขาโดดข้ามมา
อะไรนะครับ
ก็แค่ไปซ้ำบางคนจบมันเป็นมันเป็นภาพในหัว
ก็ถามพวกมันเลยว่ามันเข้าใจยากหรือเปล่า
มันมันมันบอกว่ามันบอกว่าว่ามันแคบผมก็เลยผมก็ถามแล้วมันไม่รู้ว่า
ถาม
ไอ้เหี้ยเขาเล่นได้แล้ว
อะไรนะครับ
งานเนี่ยไอ้เหี้ย
เสียงเพลงดังมากเลย
เพราะว่าผมมองผมมองฝั่งเขาแคบกว่าเลยคือฝั่งเขาแม่งทั้งจอดรถทั้งสองฟุตบาทอ่ะผมมันมันภาพเขายังไงก็ต้องโดดมาหาเราไม่เราแค่ไม่โดดไปหารอปืนเลี้ยงจบ
ยังไง
ผมไม่รู้ว่าปืนยังไงอะไรเดี๋ยวค่อยไปรี
มีแม็กกระสุนครับผม
แคป
จินตนาการ
ไม่มีอะ
มุม
เอามีแต่ปืนอันนี้มีไว้ขู่เหรอครับ
แค่เว้ยทั้งพุ่มทั้งที่อะไรเต็มไปหมด
ใช่ครับมีไว้ขู่
มุมมองเขาอ่ะมันน่าเป็นมุมมองแบบกว้างๆมา
ไม่ใช่ละรู้สึกร้อนๆที่ขาเมื่อกี้
เหมือนเขาล้อมเราเว้ยเขาแบบ
มันเฉียดขาเหรอ
ใช่ครับ
ขอโทษนะ
สภาชื่ออะไรครับเนี่ย
จริงๆเขาก็แอบ
ชื่อเซมครับเดี๋ยวสภาเกิดลำโพงแป๊บนึง
เขาก็มีแบบเอาเอามาเอาศพมามอบให้เราอยู่นะไอตอนจังหวะเขาตีเฮลตายอย่างเงี้ยเขาเฮลมาฝั่งเรานะกูยิงให้ละแต่ไม่มีคน
ทำไมเก็บไม่ได้
แต่ไม่มีคนมาเอาศพทั้งทั้งที่อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งที่เราลงรถด้วยนะยังไม่มีคนมาเอาศพ
อืมงอมงอมงอมร้องเพลงให้ฟังหน่อย
แล้วก็ศพเราได้ก็สองศพมั้งแล้วก็วิ่งวิ่ง
ร้องไม่เป็นครับ
วิ่งมาดอกแรกดอกแรกเหมือนคิด
พาดีตา
แบบวิ่งมารอเขาเอาศพ
อันนี้สภาใหม่เหรอครับ
ใช่ครับ
เพิ่งมาสมัครแล้วครับ
ใช่ครับได้แค่เอ่อยังไม่อาทิตย์นึงเลย
ต้องเอาใหม่ ภาพกว้างๆกันอ่ะพอมองภาพภาพกว้างแล้วมันจะเล่นกันง่ายอ่ะ
เหงามากไม่เหงาดีกว่างานเยอะ
แย่กูไม่รู้จะอธิบายยังไงสัตว์เอ๊ะ
แล้วโคตรเที่ยวเลยผม
แก๊งเราสนุกไหม
ชนคันแรกชนตึ้ม
สนุกดีครับสนุกดี
ถอดหน้ากากหน่อย
เป็นคนเข้าหาใครผมต้องใส่หน้ากากครับ
กูว่าแล้วยังไม่มี
ถอดถอดหน้ากากครับพื้นที่สภา
ชนตึ้มแรกปุ๊บผมแคสไปเลยกลับมาอีกทีแม่งเพื่อนกองอยู่ตรงตีนเลยนะผมลงมาชุบเลย
ข่มขู่ปะแต่สภาถอดจุกนมเป็นเพื่อน
เอาไหน
นี่
แพ้ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส
คนละอย่างกันเลย
แต่แต่เอาให้มันมีทรงหน่อยเอาให้มันมีทรงกว่านี้หน่อย
มันไม่เหมือนกันครับ
เหมือนกันครับ
ได้เล่นกันอีกเยอะ
คนใหญ่เถียงสภานะ
ฟาร์มหนัก story รัวๆเลยนะ
อยู่คนเดียวเหรอครับเนี่ย
training อ่ะซ้อม
เอออยู่คนเดียวเหงาเปลี่ยวหายใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปละลาตามภาษาคนโสด
อืม ไอรีวายเบอร์อะไร
ทรงไม่มีคือมันไม่มีจริงนะกูไม่ได้โกหกนะเนี่ยไอ้เหี้ยถ้าทรงมันมีจริงมันคงไม่มีหรอกเหตุการณ์
วะ
ท่อนเดียวท่อนเดียว
เพื่อนโดนเพื่อนโดนอุ้มไปสี่สิบห้านาทีแล้วไม่มีไฟย่อยขึ้นเลยอ่ะมัน
ฮะจบละ
ฮะ
ถ้าแพ้ไฟก็
เพลงอะไรเพลงอะไรครับเนี่ย
รอแล้วก็รอเพราะสุดท้ายแล้วแพ้ไฟมามันก็จะมี
เหมือนบ่นเลยเมื่อกี้เหมือนเหมือนแบบอากาศร้อนเลยฮะ
กลับมารวมรวมรอรอปืนสั่งปืนให้คำสั่งก็ไป ไม่ต้องไปทำอะไรที่ยังไม่ได้สั่ง
พร้อมยัง
ได้ครับ อีกสามนาที
นับนับให้หน่อยนับให้หน่อย
หนึ่งสาม
เองขอขอเลยไอ้เหี้ยกูให้ยกกูยกมือไหว้เลยไหม
อ้าวผมนับแล้วอ้าวทำไมยังไม่ร้องอ่ะ
รวมมันรวมแค่นั้น
มันมันไวไปอ่ะ
แบบมึงแบบฝืนตัวเองหน่อย
หนึ่งสองสาม
รู้แหละว่าอยากไปช่วยอยากไปนู่นอยากไปดีอ่ะ
ความ
ฝืนตัวเองหน่อยเพื่อที่เราจะได้ไฟ
ดาวนับล้านบนฟ้า
หน่อย
เดี๋ยวกูซวย
แพ้ก็ไม่เป็นไรเลยอย่างน้อยมึงได้
กูซวย
มึงได้รวม
ว่านะ
สู้
ฉันที่
จังหวะที่คนมันสูสีอะ
มัน เป็น ของเธอ
มันดีกว่าเนี่ยมึงไม่ได้ทำอะไรเลยจนเพื่อนเอ๋
รักฉันอยากนางจะเขียนให้งดงามเท่าความจริงสิ่งที่ฉันได้เจอฉันได้เจอจบแล้วครับ
โอ้ร้องเพลงเก่งนะครับเนี่ย
เมื่อกี้เปิดเอาครับ
เอาไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
<laughs>
เสียงไม่ใช่เลย
เปิดเอาจริง
เป็นนักร้องเหรอครับ
ครับผมรู้ได้ไง
เอาก็เห็นร้องเพลงพอครับ
อ๋อ
เขามาคุยเนี่ยผมไม่ได้อะไรเลยอะไรนะครับ
อย่างอื่นก็เพราะครับ
คืออะไรครับ
เออ
หมายความว่า
คิดมุกไม่ทันพูดไปก่อน
เอาอะไรครับเนี่ย
กระเพาะปลาครับกระเพาะปลา
อ๋ออร่อยดีครับ
จริงครับหิวข้าวเลย
อันนี้มาร้องเพลงให้ทุกคนไหมครับที่เข้าตู้เนี่ย
เพิ่งมาครับเพิ่งออกเวรมา
เพิ่งมาลองงานเหรอครับ
ใช่สภาปิดเมื่อกี้ไงก็เลยวิ่งมา
ผมโชคดีอีกทีนี้อยากให้น้องๆผมมาได้มาเจอบ้างจัง
เปิดแล้วบอสอีกกี่นาทีบอส
นาทีหนึ่งนาทีครึ่ง
บอสส่งเบอร์มาส่งมาให้ผมแปดสี่หกสอง
เดี๋ยวก็ไปแล้วนี่
เฮ้ยใครไปแทนหน่อยเรารอทีโร่พี่โต
เลขห้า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 เอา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 เป็นคนมาครับ
เองออกง่ายๆใครไปอ่ะ
ผมอะไรพี่
บ๊ายบายใครครับเนี่ย
บายคนไงเดี๋ยวก็ออกแล้วไม่ใช่หรอ
อีกหนึ่งนาทีครับ
เล่นไฟไหน
เดี๋ยวบายบายก็จะหนึ่งนาที
เดี๋ยวเมื่อยแขนครับ
ปวดแล้วเนี่ยนวดให้ด้วยนะ
ใช่ปะเนี่ยไม่ใช่ละ
หิวข้าวแล้ว กินก่อน
กินนะครับ
โฟกัสง่ายกว่าเดิมแล้ว
อย่าเพิ่งไปนะ
ง่ายกว่าเดิมนะ
กินเสร็จบายบายใหม่
เมมไหน
อีกห้าสิบปีครับ
เล่นไหนพี่เลี้ยวได้บอก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินอยู่
ไหนก็ได้ที่เดิมไหมล่ะ
จะไปยัง
โต้กี่นาทีรถหมด
ยังครับ
สี่นาที
พี่บูมชอบไหมเนี่ยพี่บูมชอบไหมผมผมไม่ชมไม่ชอบนะถ้าเห็นพี่บูมมีความสุขยังครับ
อืม บายบายครับ
ยังครับ
อ๋อ บายบายค่ะ
ยังครับยังยังยัง รีบไปไหนครับเนี่ย
ฮะ
รีบไปไหนครับ
ไม่ได้ไปไหนครับอยู่นี่นี่แหละ
อันนี้ก็คือผมผมออกตู้นี่คือก็ไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ไปไหนอ่ะ
เอาเดี๋ยวบอกจะไปพักอีก ห้า
ว่าจะไปอยู่ไม่แต่
สี่
บายบายครับอยู่เนี่ยแหละ
สาม สอง เมืองบนเลยว่ะ
มองบนเลยเหรองั้นกลุ่มใหญ่มุมมากลุ่มใหญ่มุมมามุมมา
มันจะเดินไปดิมานได้อยู่นะ
มุมมาหน้าคุกมุมหน้าคุก
พี่เล่นแคสนะ
อะ
แคสเล่นแคส
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ